แล้วถ่ายแบบไกลๆรูปนึงให้เห็นใบไม้เยอะๆ
ประมาณคูณหนึ่งอ่ะนี่อันนี้ดี เดี๋ยวจะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งสอง ผากลงหนึ่งสองสาม โอเค
มาดู เอ้ยสวยรูปนี้สวย นี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวเอาขาดีๆก่อน
มุมไกลเหรอ
ขามันกระดกนี่แบบนี้ เอาทั้งมุมไกลและมุมใกล้
ได้
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะเนี่ยงานถ่ายรูปกระเทยอ่ะ100 รูปได้รูปเดียว
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะมุมใกล้นะ
อ้าวเมื่อกี้มุมอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มุมไกล หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม โอเค
พันรูปได้รูปเดียวโอเค number one ไปพอแล้วไปไหนก็ไป
นะหมดประโยชน์แล้วก็เฉดหัวทิ้ง
แต่ละแน่ถ่ายรูปก็ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยมึงเนี่ย
รู้เขาพูดเนี่ย
ถ่ายคนสวยให้ออกมาไม่สวยกู
อาจารย์รู้จักหมวยตู้ไหม
ก็จะ กูหน้าตาสวยๆถ่ายกูออกมาอะไรมึง งง <laughs> เราสวยอะแต่ถ่ายเราออกมาไม่สวยงงมาก ถ่ายภาพไปไหนเอาลง Facebook ไงคะเอาลงแบบฝนตกไงอากาศเย็นไงเรานั่งใต้ร่มไม้อะไรอย่างเงี้ย กระเทยอะความกระเทยก็จะ เอาลงรูปอะไรนิดนึงกระเทยไง ต้องลงรูปลงอะไร ไปดูในบ้านฟ้านะคะ พระยังโดนวีนนะคะถุงเงินทำอะไร งอนอนค่ะยิ่งอากาศเย็นอย่างนี้ถุงเงินนอนทั้งวัน ตอนนี้เขามีที่นอนแล้วไปนอนอยู่หัวเตียงแม่ ไปนอนอยู่ที่ตู้อะไรอะ
ว่าลงไปถอนหญ้า
มึงดูเขาด้วยนะ กูก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันเขาอยากจะลง เขามีความสุขค่ะ พ่อก็มีความสุขแม่ก็มีความสุข เพราะเรามีบ้านที่มีความสุข นี่ทุกคนมันถ่ายสวยนี่ ไอ้ตะมันเคยอยู่กับดิฉันมันจะรู้หมดอีตะอีชัยเนี่ยถ่ายรูปเป็นหมดทุกคน อีตะอีชัย ต้องถ่ายรูปเป็นต้องรู้ไม่งั้นโดนวีนโดนวีนแบบจริงจังเลยอะไม่ใช่วีนแบบเล่นนะวีนแบบจริงจัง ถ้าถ่ายไม่ได้ก็คือต้องโดนเพราะว่าอยู่มานานต้องรู้ว่ามุมไหนเรารอดมุมไหนเราไม่รอด ชีวิตขาดอะไรก็ได้แต่ขาดคนถ่ายรูปไม่ได้ <laughs> ชีวิตนะ ขาดอะไรก็ได้แต่ขาดคนถ่ายรูปไม่ได้ ชีวิต สวยอันนี้สวยเลิศ เลิศเลิศ เมคอัพนิดนึง ประเภทผิวฟิลเตอร์โอเค บีบเอวนิดนึง บีบเอวนิดนึง <laughs> บีบเอวสักนิดนึงพุงเยอะยืดขานิดนึงโอเค ยืดขาแล้วก็บีบช่วงอันนี้บีบช่วงกลาง ให้เราดูเรียวเพียวขึ้น มันจะมีไอตัวแบบหุ่นเพรียวนะคะ ของเหมยตู พอบีบปุ๊บช่วงนี้มันก็จะดูแบบแคบลง แล้วก็จะโอเคแค่นี้พอแล้วได้รูปสำหรับ ลงโซเชียลละ <laughs> บีบเอวยืดขาค่ะ <laughs> ปรับผิวขาวนิดนึงอมชมพูถูกต้องเลยอุ้ยทำไมรู้ว่า ปรับผิวขาวนิดนึงค่ะอมชมพู ใช่เลยสเต็ป ต้องปรับผิวขาวอมชมพูค่ะ ต้องมีผิวขาวอมชมพูด้วยนิดนึง <laughs> ได้รูปลงแล้วไปดูเอาเองว่างานว่าสวยยังไงนะทุกคนไปดูเอานะ ทุกคนไปดูเอาเองนะ <laughs> แล้วทุกคนจะรู้ว่ารูปสำหรับแพรรี่ที่มันสวยมันคือยังไงไปดูไปดู ไปดูเลยไปดูเลย อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะถ่ายรูปให้แพรรี่ เกลียดมากเสียมารยาทมาก ถ่ายรูปเรานะถ่ายคลิปเรามึงเอาไปลงช่องมึงไม่แต่งให้กูสักหน่อยเลยนะเดี๋ยวกูถ่ายมึงตอนหน้ามึงสดๆแล้วกูเอาลงเพจบ้าง อีพวกที่แบบเวลาชอบแบบถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็แล้วบอกพี่ ไม่พร้อมนะไม่พร้อมอย่างยังจะอยากถ่ายอีห่า แล้วมึงก็ดูคอมเมนต์บ้างดูมึงกูรู้ว่ามึงได้ engage แต่มึงอะดูคอมเมนต์บ้างคนบูลลี่หน้ากูนะ เดี๋ยวกูจะถ่ายมึงแบบสดๆบ้างเดี๋ยวก่อนกูจะปรับแสงให้มืดมืดกว่าเดิมด้วย10 เท่า กูจะปรับแสงด้วยให้มืดกว่าเดิม10 เท่าแล้วกูจะเอาลง เดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นการเอาคืนเป็นการแก้แค้นเป็นการเอาคืน เดี๋ยวกูปรับแสงให้ดำกว่าเดิมด้วยกูนอกจากแล้วกูก็จะแบบดึงความละเอียด กูจะปรับแสงให้มืดแล้วกูจะดึงความละเอียดเอาเต้ กูจะดึงความละเอียดความคมชัด <laughs> เอาให้เห็นรูขุมขนมึงทุกรูขุมขนไปเลย <laughs> ดูเป็นคนดูเป็นตัวร้ายเนาะดูเหมือนเป็นกิ๊กสุวัจนีเนาะ ดูเหมือนเป็นตัวร้ายจังทำไมฉันดูเป็นตัวร้ายจังเลยอะ จังชีวิตจริงฉันเป็นแบบ ชีวิตจริงฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ชีวิตจริงฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะฉันไม่ทำร้ายใครนะ ชีวิตจริงฉันไม่เคยทำร้ายใครนะ ถ้าไม่มาทำร้ายฉันก่อนฉันก็ไม่ทำร้ายใครนะ ใช่ไหมป้าชื่น ใช่ไหมครับป้าชื่นเราไม่ทำร้ายใครก่อนนะ ถ้าใครไม่ทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายใครนะ <laughs> ใช่ไหมเออ เดี๋ยวถ่ายต้นไม้ต้นนี้ก่อน ถ่ายยังไงดีวะตรงนี้มุมตรงนี้มันไม่สวย แป๊บนึงนะคะแม่แม่ทุกคน แป๊บนึงนะคะ ไอ้หามหลบหน่อยสิ
โอ้ยยุ่งยากยากบ่เศร้าศพเศร้าปานเพีย
นี่มึงไม่คู่ควรที่จะมาอยู่ใน รูปอันงดงามของกู
นี่มันยากมันซ่าครับ
โอ๊ย ลุกไป สรุปแม่ไม่มาวันนี้ ใช่ไหมคะคืออะไร ใช่ไหมคะคืออะไรถามอะไร ใช่ไหมคะคืออะไร สวย อ๋อต้องมีรูปยืนเอื้อมมือจับใบไม้ด้วยเหรอ มีคนบอกว่าเคยไปไหว้ด้วยนะลูกแพรรี่ที่วัดสร้อยทอง ตอนยังเป็นพระมหาไพวันใช่ไหมคะคุณแม่ ตอนยังเป็นพระมหาไพวันอยู่ใช่ไหม โอ้ย เก็บหวีให้หน่อยดิ ถุงทองยังไม่มาค่ะถุงทองยังไม่มาอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งค่ะเพราะว่าน้องยัง ไม่แข็งแรง ผมยาวใช่เดี๋ยวไปกรุงเทพจะต้องไปตัด เดี๋ยวกรุงเทพจะต้องไปตัดค่ะ